พรรคเพื่อไทยเปิดบ้านต้อนรับทั้งภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติและชาติพัฒนากล้ายืนยันตรงกันไม่ร่วมรัฐบาลที่มีพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยเตรียมข้อเสนอไปแจ้ง8พรรคก่อนเดินหน้าไปสู่วันโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่3พิธาแซงจุดยืนผ่านการปราศัยกับประชาชนที่ภาคตะวันออกระบุถ้าเรือรั่วต้องช่วยกันอุดไม่ใช่ถีบเพื่อนออกจากเรือ เปิดสูตรจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทย1พรรคใดมีแนวโน้มร่วมรัฐบาลพรรคใดอาจต้องไปเป็นฝ่ายค้าน ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนำกำลังบุกผับเถื่อน2แห่งที่ราชบุรีพบวัยรุ่นและเยาวชนบางกลุ่มมั่วสุมยาเสพติด เช็คความพร้อมฟุตบอลนัดพิเศษแฮร์รี่เคนและซนฮึงมิน2นักเตะระดับโลกนำท็อตแนมฮอตสเปอร์เตะอุ่นเครื่องดวลกับเลสเตอร์ซิตี้ช่อง 3 ถ่ายทอดสดให้ชมวันพรุ่งนี้ ตอนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิตินะคะคืนนี้เสาร์ที่ 22 กรกฎาคมพบกับดิฉันประวีณมัยบ่ายคล้อยค่ะคืนนี้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองยัง